สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันที่ EP เจ็ด สอง นะครับ การสร้างระบบ login และสมัครสมาชิกบนมือถือด้วย Appinventor นะครับ ใน EP ที่ เจ็ดหนึ่ง นะฮะเราได้สร้างหน้าจอของการ Design นะครับทั้ง สี่ หน้าแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยสกรีนหนึ่งนะครับ Register Login แล้วก็ Main Screen นะครับ ในส่วนของสกรีนหนึ่งนะฮะเราได้ทำการสร้างลิงก์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกำหนดให้เมื่อคลิก button หนึ่งนะฮะให้ไปที่หน้า login นะครับเมื่อคลิก button สองให้ไปที่หน้า Register นะครับรวมไปถึงทำการติดต่อฐานข้อมูลนะครับในหน้า Register นะครับแล้วก็หน้า login เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างโค้ดนะครับการคำนวณนะในหน้า Register กันเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับให้เราไปที่บล็อกนะครับ เปิดที่หน้า Register ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่บล็อกนะครับ เพื่อใส่โค้ดนะครับ โค้ดส่วนที่หนึ่งที่เราจะใส่นะครับก็คือ button click นะฮะคลิก control เลยครับอ่ะคลิกที่ปุ่ม button หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเลือก button click นะครับลากมาวางครับอ่าต่อไปนะครับ ไปที่ control ครับ เลือก if then เข้ามานะครับ ต่อนะครับ เพื่อสร้างเงื่อนไขนะฮะต่อไปนะครับ เราจะกำหนดเงื่อนไขนะครับ ว่าใส่ค่าอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้ไปที่ logic นะครับ เลือกโค้ดตัวที่ สอง ตัวที่ สี่ นะครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็ logic นะครับ เลือกโค้ดตัวที่ ห้า ครับ and นะครับ วางนะครับ เสร็จแล้วใน and นะครับ ให้เราใส่ username เข้าไปครับ คลิกไปที่ text field username นะครับ แล้วก็เลือก username ขึ้นมานะครับ แก้ไขเป็น dot text นะครับเอาลากมาวางเลยครับ เปลี่ยนเครื่องหมายอ้าวลากมาวางเสร็จแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายจากเท่ากับเป็นไม่เท่ากับนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเครื่องหมาย text ครับ ลากมาวางครับ เสร็จแล้วเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ให้เรา copy code ตัวนี้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ วาง Ctrl C Ctrl V วาง Ctrl C Ctrl V วางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ username เป็น mobile นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น username เป็น email นะครับ แล้วก็เปลี่ยน username เป็น password นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำ username นะครับเข้ามาใน and นะครับช่อง and นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับนำช่องของ mobile นะครับ เข้าไปช่อง and ทางขวาครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ Logic ครับ คลิก and ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับลากอีเมลเข้าไปใน and ทางซ้ายครับ ก็ลาก password นะครับ เข้าไป and ทางขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกคำสั่งไปที่ Logic อีกทีครับ เลือก and มาวางครับ อ่าแล้วก็เอาโค้ดช่องที่หนึ่งนะครับ ช่วงที่หนึ่งไปวางใน and ทางซ้ายครับ แล้วก็โค้ดช่วงที่สองนะครับ ไปวางใน and ทางขวานะครับ เสร็จแล้วก็เอามาต่อนะครับ ช่องทั้งหมดนะครับที่รวมกันนะครับ ก็มาต่อใน if ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพอจะได้หน้าจอประมาณนี้นะครับ if นะครับ username นะครับ and mobile and email and password นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ฟังก์ชัน if นะครับ เพิ่มเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ เลือก else นะครับ ลาก else มาต่อเลยครับเท่านี้เราก็จะได้สองเงื่อนไขแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ Firebase ครับ คลิกที่ Firebase นะครับ แล้วเลือกฟังก์ชัน store value นะครับ store value เลื่อนลงมาครับ อ่า ตัวนี้ครับ store value นะครับลากออกมาเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาไปต่อในช่อง then เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเอาคำสั่ง mobile dot text นะครับ เข้ามาวางในช่อง store value นะครับ แล้วก็ copy เลยครับ คลิก Ctrl C Ctrl V ครับ ลากมาวางเลยครับ ต่อไปนะครับ คลิก password นะครับ เอาเอาตัวเก่าเลยก็ได้นะครับ Ctrl V เลยนะครับ เปลี่ยนจาก mobile เป็น password นะครับลากมาวางต่อในช่อง store to value to store นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ให้เราไป Firebase อีกครั้งครับ คลิกที่ Firebase นะครับ เลือกฟังก์ชันเดิมครับ อ่าไม่ต้องดีกว่า เรา Copy ได้เลยครับ คลิกที่คำสั่ง store wallet store value นะครับ Copy ครับ Ctrl C Ctrl V ครับ เสร็จแล้ววางต่อเลยครับต่อเข้าไป เปลี่ยนจาก mobile ครับ เป็น username นะครับ เพื่อเก็บค่า username นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก password นะครับ เป็นอีเมล เพื่อเก็บค่าอีเมลนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสำเร็จนะครับ ถ้าเรา register สำเร็จให้โชว์ที่หน้าไหนนะครับคำสั่งลิงก์ก็ไปที่ Control ครับ เลือก Open Another Screen นะครับ Screen Name นะครับ ลากมาวางต่อนะครับ จากฟังก์ชัน call เลยครับเสร็จแล้วก็เลือก text ครับ เลือกข้อความครับตัวที่หนึ่งนะครับ วางต่อเลยครับ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วให้กลับไปที่หน้าไหน ก็ไปที่หน้าสกรีนหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์สกรีนหนึ่งลงไปครับ S C R E E N หนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไปยังไงครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าล็อกอินไม่สำเร็จนะครับ ให้แสดงข้อความใน label หนึ่งนะครับ ก็ไปที่ label หนึ่งครับ เลือก set label set นะครับลากมาวางเลยครับ เปลี่ยนจาก hide เป็น text color ครับ ลากเข้าไปเลยครับ ถ้าไม่สำเร็จให้โชว์ text color สีอะไร เอาเอาสำเร็จก่อนนะครับ สำเร็จก็ต้องวางแทรกข้างหน้าคำสั่งลิงก์นะครับ ถ้าสำเร็จให้โชว์ text color สีอะไรนะครับ ก็โชว์สีเขียวแล้วกันนะครับ ก็ไปที่ color ครับ เลือกสีเขียวครับ ลากมาวางเลยถ้าสมัครสมาชิกสำเร็จให้โชว์ข้อความสีเขียวนะครับ อ่า เรา copy ต่อครับ คลิก copy โชว์สีแล้วก็ต้องโชว์ข้อความด้วยนะครับ เราก็ลากมาวางต่อจาก label หนึ่งนะครับ ต่อไปลบสีออกครับ โชว์ข้อความก็ต้องเลือกเป็นคำสั่งข้อความนะครับ เรา copy ได้เลยครับ เสร็จแล้วเอาคำสั่งข้อความวางลงไปครับ เอาใหม่ลบออกครับ เอาตัวใหม่แล้วกันนะครับ ขออนุญาตแยกก่อนนะครับ ใส่ยาก อ้าวต้องเปลี่ยนเป็นเทคก่อนครับโทษทีครับ อ่าไม่งั้นใส่คำสั่งข้อความไม่ได้นะครับ โอเค ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไป ให้ถ้าสมัครสมาชิกสำเร็จ นะครับ ให้พิมพ์คำว่า regis success นะครับ แล้วกันนะครับ U S U C C E S S นะครับ regis success นะครับ สมัครสมาชิกสำเร็จนะครับ ต่อไปถ้าไม่สำเร็จล่ะ ให้โชว์อะไรครับ ก็ copy ได้เลยครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ให้โชว์ตัวอักษรสีแดงนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ โชว์ข้อความว่า copy code เลยครับ วางต่อเลยนะครับ regis fail นะครับ F A I L นะครับ regis fail นะครับ สมัครไม่สำเร็จนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถสร้างระบบสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไง นะฮะ เมื่อรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองคลิก Register ดูนะครับ เมื่อคลิกสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ กรอกข้อมูลนะครับ ก็จะมีกรอกข้อมูล username นะครับ ช่องที่หนึ่ง แล้วก็ mobile นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น password นะครับผมลองกรอกดูนะครับ อีเมลนะครับ con ใส่อีเมลนะครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สี่ก็ใส่ password นะครับ ผมตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กด submit ครับ เมื่อสมัครสำเร็จก็จะมีข้อความเขียวๆขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองเข้ามาดูในฐานข้อมูลใน Firebase ดูนะครับ เปิด Firebase ขึ้นมาครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้เข้าไปสู่ Firebase แล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อเราสร้างหน้า Register เสร็จนะครับ ต่อไปเราจะมาสร้างหน้า Login กันต่อเลยนะครับ เข้าไปที่ Screen Login ครับ เมื่อมาที่ Screen Login นะครับ แล้วก็มาที่บล็อกครับ เพื่อใส่โค้ดนะครับ โค้ดแรกที่จะใส่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Button ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก when นะครับ คลิกมาวางนะครับ ต่อไปก็เลือก Control ครับ เลือก if then มาวางนะครับ ต่อไปก็ไปที่ Logic นะครับ เลือกเท่ากับมานะครับ เปลี่ยนเป็นไม่เท่ากับนะครับ แล้วก็เลือกที่ Logic เหมือนเดิมเลือก and นะครับ เมื่อเลือก and แล้ว ต่อไปนะครับ เราก็เลือกไปที่ text field mobile นะครับลาก text field mobile มาวางครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น text นะครับนามสกุลเป็น text นะครับ เสร็จแล้วใส่ในช่องซ้ายของ ไม่เท่ากับเลยครับ ทางขวาก็ใส่ text นะครับ ลงไปนะครับออกมันซ้อนกัน เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ ขวาใส่ text ลงไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ copy ได้เลยครับ Ctrl C Ctrl V ครับ เปลี่ยนจาก mobile เป็น password นะครับ เพราะเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์กับ password ในการล็อกอินนะครับ เสร็จแล้ว mobile ใส่ไปในกรอบทางซ้ายครับ อ่า แล้วก็ password ใส่ลงไปในช่องทางขวานะครับ ต่อไปก็ลากโค้ดทั้งหมดนะครับ มาวางตรงที่ if ครับ อ่า โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่ Firebase ครับ เลือกคำสั่ง get value นะครับ นี่นะครับ get value นะครับ คลิกนะครับ ลากมาต่อใน then เลยครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรา copy tag mobile นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ เอามาวางในช่อง tag ของ get value ครับ ต่อไปนะครับให้เราเพิ่มเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ โดยไปที่ฟังก์ชันรูปฟันเฟืองครับ เลือก else นะครับมาวางนะครับ เพิ่มนะครับอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ เสร็จแล้วไปที่ label นะครับอ่า label ไม่มีใช่ไหมครับ เราก็ไปสร้าง label ก่อนนะครับ กลับไปที่ design ครับลาก label มาวางนะครับลบ text ออกก่อนครับ เพื่อจะไม่ให้มองเห็น โอเค กลับไปที่บล็อกครับคลิกที่ label ครับ เลือก set label นะครับ set label เปลี่ยนนามสกุลเป็น dot text นะครับ แล้วก็ต่อเลยครับ else ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าล็อกอินผิดพลาดนะครับ ให้แสดงอะไรนะครับ ก็เลือก text ครับ เอาข้อความมาครับ ถ้าล็อกอินผิดพลาดก็แสดงข้อความว่า please นะครับ enter นะครับ please enter mobile and password นะครับ ก็คือให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ และ password ใหม่นะครับ ถ้าล็อกอินผิดพลาดนะครับ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ password ใหม่นะครับขั้นตอนล็อกอินเสร็จไปนะครับ ต่อไปฟังก์ชันของการเชื่อมนะครับ ตัวแปรนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะฮะ ให้เราไปที่ Firebase ครับ เลือกคำสั่ง got value นะครับ ตัวนี้นะฮะ คลิกเลยครับ ต่อไปก็เลือกคำสั่งไปที่ Control ครับคลิก if then มาครับ ต่อเลยครับ if then นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ copy นี่นะครับคำสั่งชุดนี้ครับ mobile and นะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับก๊อปมาได้เลยครับ วางใน if นะครับ ต่อไป then นะครับ ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้ไปที่หน้าไหนนะครับ ก็คำสั่งลิงก์ก็ไปที่ Control ครับ แล้วก็เลือก Open Another Screen นะครับ ต่อเลยครับ ไปที่ Tag นะครับ เลือกนะครับ ถ้าล็อกอินสำเร็จให้ไปไหนครับ ก็ไปที่ Main Screen นะครับ Main Screen เขียนยังไงตอนนี้นะครับ M ใหญ่นะฮะ C เล็กนะ M A I N S C R E E N นะครับ main screen โอเคนะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถทำระบบ login ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักแล้วนะครับ ผมจะมาลองทดสอบทั้งระบบสมัครสมาชิกและระบบ login เลยนะครับ คลิกสมัครสมาชิกครับ Register นะครับ ก็จะมีให้กรอกทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ช่อง Username นะครับ ช่อง Mobile นะครับ แล้วก็ช่องอีเมล แล้วก็ช่อง Password นะครับ Mobile ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ต่อด้วยช่องอีเมลนะครับ สุดท้ายก็ช่อง Password นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Submit นะครับ เมื่อผ่านนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นสีเขียวว่า Success นะครับอ่า Success แล้ว ต่อไปก็จะมาลอง login ดูนะครับ คลิกที่ login ครับอ่าเมื่อคลิกที่ login ก็จะมีให้กรอกเบอร์โทรศัพท์เป็น username นะครับ แล้วก็ password เป็น password เลยนะครับอ่าเมื่อกรอกแล้วกด login ครับเพื่อทดสอบอ่าสังเกตว่าเห็นไหมครับ ระบบก็เข้าสู่หน้า main screen ทันที แสดงว่า login เราใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปวิดีโอการสอนนี้คงจะนำไปเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจค่อยช่วยกด subscribe ในช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ